โอ้แดงครับบุรีรัมขวาโคราชครับเอาุโสกว่าขณะที่แพรวานี่สดครับซ้ายของพี่เขาทักทายก่อนครับก็ถือว่าเป็นมวยรุ่นน้องเลยครับแพรวาครับโอ้โหไตซ้ายสูงนี่ครับประเภทนิ่งๆครับฟ้าใสมวยจังหวัดสอง วงในดีครับเหนียวแน่นไม่ยอมให้ตีง่ายๆเลยขณะที่แพรวาครับต้องแก้โจทย์ใหญ่ก็คือแข้งซ้ายของฟ้าใสนี่แหละครับโอ้โโหยยิ้มเขินครับโอ้ไม่เจ็บเท่าไหร่ครับแต่มันเสียท่าครับแต่ตนเดินลุยเดินบทได้เลยครับแพรวาครับตามสไตล์ครับ ไปต่อยตามจังหวะฝีมือนี่ไม่ทันฟ้าใสแน่นอนนี่ครับพอประชิดตัวแกก็กอดเลยครับฟ้าใสอ้าหัวลูดโดนสิครับโอ้โดนอีกทีหนึ่งครับโอ้ไปโดนกระจับครับแถามกันเดอะครับว่ามวยหญิงไม่มีกระจับหรือเปล่าเลยครับมีนะครับต้องใส่กระจับด้วยครับ แข้งขวาก็มีครับเอาสแข้งเบิ้ลสามเลยครับโ <algum! S 1> อ้ฟ้าใสโอ้โหล้าวยังมาเรื่อยๆครับเนี่จะโชยเห็นว่าไม่ใช่สายอย่างเดียวครับโ,โอ้แพราวาครับงงหรือเปล่าครับโอ้แต่สีหน้าเธอนี่ก็เด่าย่างจริงครับแพรวาหน้านี้ไม่แสดงความรู้สึกอะไรเลย ครับต้องไล่ประกบวงในเลยครับต้องใช้ความสุดครับเดินชนแล้วแต่มันจะกลายเป็นว่าเดินเข้าไปนี่จะไปเข้าทางฟ้าใสเลยครับเนี่ยตั้งข่าวรอครับโอ้โหรัดแน่เลยครับแพรวาย,ยังตีไม่ได้ครับเดินเข้าไปครับ ขยับจะออกซ้ายยังไม่ออกแพรว่าเตะขวาดีครับมาคืนด้วยซ้ายอ้าวมีหมัดมือครับแพรวาเด้งตีตัตียงไม่ถึงกับชัดเจนเท่าไหร่ครับวงในฟ้าใสก็ไม่ได้ปล่อยให้ตีเปล่าๆครับดูป้ายหน้าสิครับโอ้โหดูกว้างหน้าของฟ้าใสครับเลยครับ,รบอ้าแพรว่าชวนบูเลยครับทะเลาะวงในครับแต่จะคิดผิดหรือคิดถูกนี่สิครับ ขวาก็ยังติดอยู่ครับเอาดูการล็อกของฟ้าใสครับไม่ได้เปรียบนะครับแบบนี้ครับแพรว่าอ่ะค่อยแก้กันไปครับเดินเข้ามาบ้าน้วครับฟ้าใสครับเสียบซ้ายดูป้ายหน้าครับดูสิครับโคราชไปทางไหนครับช่วยบอกทีโอ้ยิ้มเขินเลยครับยืนมุงวงนอกดีกว่าครับโอ้ดูดูป้ายหน้าครับ โอ้โครับลูกประสบการณ์เลยเลยครับฟ้าใสครับเรียมเชิญนี่กินกันหนึ่งสองกลับดีวมไปติดหนัวเมิร์หลอกจิ้ม้ายเอ้าจะเวียงมากับหลังไม่โดนก็แปลว่าทีบหน้าแข้งขวามาเหมือนกันครับแพลว่าเดินเข้ามาครับโอ้โหตอนนี้น่าจะเครื่องร้อนแล้วครับเจอแข้งซ้ายของฟ้าสายอาไตขวาหลุดอีกจิ้มหมัดซ้ายครับหลุดหรือเปล่าครับแพลว่าครับสมาธิหลุดหรือเปล่าครับ โอ้เจอรุ่นพี่เก่าๆเขี้ยวๆนี่โอ้ย่าครับต้องใจเย็นครับต้องรวบรวมสมาธิกลับมาใหม่ครับแพรว่าคือง่ายๆนะครับต้องอยู่ในเกมของตัวเองด้วยนะครับอย่าไปหัวร้อนเงครับโอ้โหทีบซ้ายอีกแล้วโอ้ต่อยเหมือนคนหัวร้อนนะครับแต่แข้งขวามาครับเจอแข้งซ้ายคืนขยับาไปครับเข้ามาใกล้ฟ้าใสล็อกอีกแล้วตีครับเน็บตี ละขย่มครับแบบแบบนี้ทำอะไรไม่ได้เลยครับแพรว่าเนี่ยโอ้สบายสบายนะครับโอ้ยเดือดแกงเตะและยิ้มอีกต่างหากครับโอ้แต่หลุดโดนอีกแล้วครับแพรว่าแล้วก็ตั้งขวางเอาไว้ครับ้าใสเด้งตีแหมมีขย่าซะด้วยโอ้แพราวาป <c oughs> ระสบการณ์ครับ แก,กชิงจังหวะเต่ลุดครับโอ้โหเจอเสียบเข่าอีกโอ้โหเจอซ้ายอะเข้าไปครับต้องไปลุ้นวงในนะครับแพรวครับแม่แต่ลูกจุกจิกจุกจิกฟ้าใสนี่เยอะจริงๆครับมันต่อยยากครับเจอแบบนี้ครับแล้วดูท่าเธอสิครับฟ้าใสโอ้โห ลูกกอลูกผลักลูกดันลูกป้ายหน้าลูกขวางนี่เลยครับดูครับดูป้ายหน้าดูขวางครับข้างล่างเวทีเนี่ยเป็นคนน่ารักนะครับแต่บนเวทีเนี่โอ้โหเจ้าเล่สุดๆกร้ฟาสายดูสิครับแขกบอกว่าเลี่ยมจัดรคบโอ้โหสายสามแข้งาหัวใจนักสู้ครับลูกหลานยาโมโคราดเอาเดินลุยครับฟาสายตั้งรับด้วยแข้ง ทางเลือกนี้ไม่เยอะอู่แล้วครับแพรวครับยกนี้ต้องชนอย่างเดียวเลยครับเป็นคนโคนราชก็จริงนะครับแต่่ายกนี้ต้องสวมบทเป็นคนชนครับเป่าหมายมีไว้พุ่งชนเป่าหมายก็คือฟ้าสายแต่โอ้โหมาชนแข้งครับเจอซองอีกโอ้โหแข้งซ้ายครับเต็มเไ็เซ้ายโอ้โหนี้เก็บประสบการณ์ไปเพียบเลยลับแพรวครับ แขงซ้ายอีกโอ้โหตัวหมุนแต่ว่าหัวใจนักสู้เธอจะไม่มีย่อท้อเลยครับโอ้ดูสเต็ปพร้าฟ้าใสเลยครับโอ้ต่อยได้รีอแลกซ์มากๆครับผ่อนคลายครับแล้วคิดจะทำอะไรก็ทำได้ดังใจซะด้วยครับฟ้าใสนี่นะครับกดมาตีกระชากมามัดโอ้ดูมุมแดงครับเป็นองสอนานรักกันเยอะครับโอ้แพรวาเดินชื่อๆแบบนี้นี่ กลายเป็นเป้าเคลื่อนที่ให้ฟ้าใสาเลยครับอย่าลากไปแล้วลากไปแล้วแต่ว่าอายุยังน้อยนะครับแพรวาครับโอ้โหแหมจะแบ็คคิกดูโอ้โห,หักล้มลงไปอีกครับกขึ้นยกครับแหมพยายามจะเข้าไปร่วมในครับแต่ว่าโดนตีก่อน เด้งตีอีกพยมเอาครับโอ้แพรวาครับปะยังไงต่อครับฟวาสายถีบยานเอาไว้เสียฟ้าอีกอ้าโอ้เสียบแทงคาครับโอ้โอ้แพรวาครับวันนี้นี่โอ้ มีแทงซ้ายอยู่ซ้ายอีกแมฟาสายผมบอกเตะอยู่เตะอีกเตะต่อครับเดินเข้ามาครับปากสอกอีกโขาพยอ่ะไพรวาบอกขอสักทีเถอะนะครับพี่โอ้โหจะตีเข้าหน้าครับโอ้โหแมมีมองค้อนพี่เลยครับ พี่จะเอาอะไรกับหนูนักหนาโอ้โหมีเตะแบบกวาดซะด้วยก็ถือว่าวันนี้สู้เต็มที่เลยนะครับแล้วก็ไม่เป็นปัญหาครับฟ้าใสออยุทธชัยครับสาวเก๋าจากบุรีรัมย์ครับเอาชนะคะแนนไปได้